สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมีลิขสิทธิ์นิดนึง เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบนี้กัน เปลี่ยนแอปแล้วนะ แอปนั้นมันใช้ไม่ได้แล้วแต่ถ้ามันเป็นมุมกล้องเดิมก็ขอโทษด้วย อะไรวะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นใหม่ละ ไอคลิปที่ผมบอกไปอ่ะ ผมไม่ได้เติมจริงหรอกพูดไปงั้นแหละ ตามหาแป๊บ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่เลยตรงนี้เนี่ย
เราใช้โฟมโลตัสคอเรียลอร่อยหอมอร่อยและยังได้ประโยชน์คุณค่าสารอาหารอีกด้วย
What? ทุกคน ผมคิดว่านี่คือบ้านน้องผมนะ ลิขสิทธิ์มันจะมานิดนึง ไม่ได้โปรไม่ได้โปรไม่ได้โปร ไม่ได้โปรไม่ได้โปร เรียบร้อย นี่ แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาอัดใหม่